เรียนท่านคณะกรรมการประเมิน ข้าพเจ้านางสมศรีทองมี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนขวาววิทยาคาร ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้านางสมศรีทองมี อายุ 58 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2536 ตำแหน่งครู โรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษก อำเภอปทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปี พ.ศ. 2540 เริ่มปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนขวาววิทยาคาร จนถึงปัจจุบันอายุราชการ 31 ปี ภาระงานการสอน สอนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 งานพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย หัวหน้างานอนามัยในโรงเรียน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมโฮมรูมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมแนะแนวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมสมาธิเพื่อพัฒนา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึงการสร้างและพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยดำเนินการจัดทำหลักสูตรรายวิชา เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น ตามภาระงานการสอนที่ได้รับมอบหมาย และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จะใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงกับความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยมีการคัดกรองการอ่านนักเรียนก่อนเรียน เพื่อจัดกลุ่มนักเรียน มีการประเมินผล มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ บรรลุมาตรฐานการเรียนรู้ผ่านเกม มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยการใช้โปรแกรม สร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint และใช้สื่อการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ และสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดบรรยากาศแบบเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ ขยายกรอบความคิดให้กว้าง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการสร้างโครงสร้างรายวิชาเพื่อวิเคราะห์สาระมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของแต่ละระดับชั้น ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ เพื่อให้ตอบโจทย์การจัดการเรียนรู้ให้ออกมาอย่างชัดเจน และเป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อจัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา รวมถึงการอบรม สัมมนา ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ พัฒนาปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาสื่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง ทักษะการเขียนด้วยเทคนิคบันไดสี่ขั้น ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากการศึกษาสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับการเขียนของนักเรียนในโรงเรียนพบว่า นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเขียน แต่เมื่ออ่านจบและให้สรุปหรือตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน กลับกลายเป็นว่านักเรียนไม่สามารถเขียนสรุปจับใจความสำคัญ กล่าวคือ นักเรียนอ่านได้แต่เขียนสรุปไม่ได้ วิธีดำเนินการศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ศึกษาเทคนิควิธีการสร้างแผนการสอน สร้างแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน ให้ครอบคลุมเนื้อหาและตรงตามเป้าหมายที่กำหนด นำแผนการสอนและข้อสอบที่สร้าง ไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนกับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย บันทึกเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ของผู้เรียน แล้วแจ้งให้ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทราบ และทำการอ่านซ่อมเสริม ให้จนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนด จากนั้นให้ครูแสวงหาตัวอย่างเรียงความที่ดีนำมาให้ผู้เรียนฝึกอ่าน ฝึกเขียน การจับประเด็น ศิลปะการใช้ภาษา แล้วให้ผู้เรียนทดลองเขียนอิงแบบ กระทั่งเขียนอิสระได้ และเขียนเรียงความตามความสร้างสรรค์ในที่สุด ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง จากที่ใช้เทคนิคการสอนบันไดสี่ขั้นในการเขียนบรรยายดังต่อไปนี้ นักเรียนมีความเข้าใจการเขียนมากขึ้น นักเรียนมีความรู้ถึงวิธีขั้นตอนง่ายๆของการเขียน นักเรียนสามารถเขียนบรรยายเรื่องสั้นๆได้ดี จากที่นักเรียนได้ฝึกการเขียนในครั้งนี้ จะเป็นการพัฒนาในเรื่องของการเขียนเรียงความได้ถูกต้องต่อไป